告别的泪水将过去埋葬，在斗罗大陆重建他们信仰，鬼影迷踪，你东奔西闯，燃烧玄天力量。破旧的木绝不是荒唐，在斗罗大陆创造奇迹辉煌，习惯为一体，生长出希望，那不抛弃不放弃又难忘。一路追寻着你十万年成长，化作满天星光，为你相思断。这一生是战士到疯狂，是守护你的每个模样。谁曾蓝相见，谁也不过又是我。这一路平安，却被无设防。这一世诺言从不曾忘。天的三边海一样猖狂，高高在上，众生都要再度仰望。和你穿梭在斗罗大陆上。
ความเดิมตอนที่แล้ว
โอ้ย
เจ้าคงไม่ได้ไปทำให้เขาหึงจนถูกกระทืบมาหรอกนะ
เขาไม่เห็นอะไรกันเล่าข้าได้ยินเสียงร้องให้ช่วยต่างหากเล่าแต่ข้าต้องลงมือเพื่อกำจัดคนชั่วปกป้องความสงบสุข
เหรอ
นั่นแหละสิ่งที่ควรทำ
เออ เฮ้ย
พวกเจ้าทำลับๆล่อๆจะไปไหนกันเหรอ
เออคือวิญญาณยุทธของมันดูเหมือนว่าจะเป็นกรงเล็บสีดำทั้งสองข้างไม่อยากพูดขยักขยงชะมัด
ว่าไงจ๊ะแม่คนสวย
ตอนที่สามสิบห้า
ลุงคะร้านขายลูกอมอยู่ที่ไหนเหรอ
สะเทือนใจ
แถวนี้มืดจังเสียวอู่กลัวกลัว
แหม เออ เออแม่หนูจ๋าไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวลุงจะดูแลหนูเองนะจ๊ะ มาลุงจะดูแล
นี่ดูแลเหรอนี่แน่ ตาแก ดูแลตัวเองให้ได้ก่อนดีไหม
เย้ยเย้ยเด็กดื้อจะไปไหน เว้ย
เสน่ห์อาคมกับเคลื่อนที่พริบตาของเสี่ยวอู่
คงไม่ต้องห่วงแล้วล่ะ เจอแปดสังหารเข้าไปแล้วอูเลิกไม่รอดแน่
แปดสังหาร คืออะไรเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยนี่แน่ นี่
เป็นวิชาที่แข็งแกร่งใช้ล้มศัตรูอยู่ในทักษะกายาอ่อนโจมตีแปดจุดถ้าโจมตีชุดแรกได้จากนั้นอีกฝ่ายแทบไม่ได้สวนกลับ
นี่แน่นี่นี่ เฮ้ย นี่ เฮ้ย
โอ้โหซัดไม่ยั้งเลย
นี่ อีกทีเฮ้ย
เป็นวิญญาจารย์สายต่อสู้ก็ยังพอมีโอกาส อูเล่อเป็นสายควบคุม ที่จะปล่อยวิญญาณยุทธยังทำไม่ได้ ทำได้แค่
ทักษะที่หนึ่งแขนสอนสลาตัน เฮ้ย
โอ้
นี่ นี่นี่นี่
โอ้ไปโน่นเลย
เจ้าคนสารเลวดีแต่ทำเรื่องชั่วๆแม้แต่เด็กผู้หญิงยังไม่ละเว้นเดี๋ยวอู่ต้องใช้ท่าวงล้อสังหารกลางอากาศสั่งสอนซะแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดีอะ เฮ้ย แต่สังหารสำเร็จจ้า
อ๋อ
อืม
โหดมาก อุ้ยเออฮะ
ไง
เสียวอูมันคงไม่ถึงตายหรอกมั้ง
ฮะ ถ้าไม่ฆ่ามันให้เสียมือหรอก แต่ว่าถ้าหมอนี่นอนนิ่งๆบนเตียงสักสามเดือนก็คงลุกไหวนะ
ฮะ
ตกลงว่าจะร่วมมือกันนี่ แต่เจ้าเล่นงานมันสมดสภาพแล้วแล้วเราจะทำอะไรได้อีก
โอ้ ฮะ อืม อืม
ว่าแต่เสี่ยวอู่แปดสังหารของเจ้ามันสุดยอดไปเลย
แล้วทักษะเคลื่อนที่พริบตาน่ะเจ๋งชะมัด พอเข้าไปชิดตัวระยะห้าเมตรจะหนีก็หนีไม่ได้แล้ว
อืม อืม
โง่
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเสี่ยวอู่คันสอนสลาตันใช้ติดกันได้ด้วยเหรอใช้ไปแล้วไม่ต้องรวมพลังใหม่หรือไงอะ หืม
เอ๊ะเมื่อก่อนต้องรวมนะแต่ว่าพอเข้าถึงระดับสามสิบแล้วก็ใช้ต่อกันได้เลย แล้วก็ถึงต้องรวมพลังวิญญาณข้าแค่เว้นระยะในการใช้แต่ละครั้งก็พอแล้วล่ะถ้าหากเป็นสายต่อสู้แปดสังหารข้าใช้ไม่ได้ผลหรอกแต่ถ้าเป็นสายควบคุมอย่างเขาและโดนข้าโจมตีสำเร็จรับรองไม่รอด
เสี่ยวอู่
เอ๊ะ เอออ๋อ
วันหน้าอย่าใช้วิธียั่วยวนศัตรูแบบเมื่อกี้อีก มันเสี่ยงเกินไป
อ๋อ อืม แย่
เอาละเรากลับกันเถอะ ไอ้หมอนี่คงจะก่อเรื่องไม่ได้ไปอีกสักพักนั่นแหละ เรื่องที่เรามาจัดการคนชั่วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ที่จริง เราทำแบบนี้ก็ไม่ถูก
หืม
อ๋อ
ไม่ถูกเหรอ เสี่ยวซานนี่เจ้าใจอ่อนงั้นเหรอ
จะลงโทษคนแบบนี้ ข้ามีอีกวิธีหนึ่ง
อืม เออว่าแต่เสี่ยวกัง ข้าไม่อยากรบกวนการฝึกเด็กพวกนั้นของเจ้าหรอกนะ แต่ว่าข้าจำเป็นที่จะต้องบอกเจ้า เจ้าใช้เงินงบประมาณโรงเรียนไปหมดแล้ว
อืม
เดิมทีค่าเทอมนั่นเป็นค่าใช้จ่ายในการฝึกของพวกเขาได้หนึ่งปี แต่วิธีการสอนของเจ้ามันแตกต่างออกไปไม่แค่ค่าอาหารที่เพิ่มสูงขึ้นยังมีค่ายาที่ใช้ผสมลงในอาหารและน้ำอาบที่มีราคาสูงลิบลิ่ว แค่เวลาสามเดือนค่าใช้จ่ายก็ถูกใช้จนหมดเกลี้ยง
ข้ารู้อยู่แล้ว
หืมรู้อยู่แล้วงั้นเหรอ งั้นก็ช่วยคิดหาทางออกหน่อยสิ
รอให้การฝึกจบลงก่อนข้าจะให้พวกเขาเข้าสู่การฝึกขั้นที่สอง
อ้าว
จากนั้นเจ้าไม่ต้องกังวล เมื่อถึงเวลาปัญหาเรื่องนั้นจะคลี่คลายเอง
งบจะไม่บานปลายแล้วเนี่ยเฮ้ยถ้าไม่ใช่เด็กๆฝีมือดีกันละก็ข้าก็ไม่อยากจะยื้อต่อไปแล้วจริงๆวันที่เราเคยท่องยุทธจักรไปด้วยกันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นที่สุดแล้ว
ไม่แน่นะ เราอาจจะมีความสุขแบบตอนนั้นอีกครั้งก็ได้
<laughs>
นี่แหละนี่แหละ
เอออืม
คนร้าย
เออ
หน้ามัน
คนไม่ดี
เออ
มันนี่แหละใช่แน่ๆเลย
เสียงอะไร งุบงิบจุบจิบ
นี่การประจานก็เป็นการลงโทษ
โอ้
เอาให้อายกันไปเลย
อืม
หนังสือสารภาพผิด
เฮ้ยเอ้ยเอาขอโอ้ยไอ้
มีคนจัดการไอ้หมอนี่ให้พวกเราแล้วล่ะ
ไอ้
ให้
หน้า
โอ้ย
ทุกข์แก่ท่าน
มัน
อะไรเนี่ย
ทุกข์นั้นถึงตัว
เฮ้ย
เร็วมาก้
โอ
ไอ้เลวสารเลว
เฮ้ย อะฮะ
ใช่
อะไร
แย่มาก คนไม่ดี
ห้อยไว้อย่างเงี้ยตากแดดให้แห้งเป็นปลาเค็มไปเลย
เอ้ย โอ้ อา ให้การสงบ
ไอ้บ้าปูเลอร์นั่นคงไม่ไปทำเรื่องสนุกสนุกอยู่หรอกนะ สายตะวันโด่งแล้วยังไม่เห็นแม้แต่เงาเลย ไม่ใช่ว่าไปสนุกอยู่คนเดียว
<laughs> หมอนั่นอยากจะลงมือคนเดียวนะสิ ปล่อยให้เราสองคนตามหาจนทั่วอีก
ดูฟัน
ให้ตายสิ
ดูดู
ด่ามันอยู่ตรงนี้แหละ
ฟันมัน
ฟันไม่เข้า
เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
จะด่ามันทั้งวันอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อ๋อ เออนั่นนั่นปูเลอร์นี่
เราเออเทียนยาช่วยด้วย พวกเดียวกันแล้วเนี่ย วาย
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
ราชาวิญญาณเหรอไม่ไม่ดูแล้ว
ทุกคนเองโวยวาย
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
เอ้าเฮ้ย
หายไปใส่แล้ว
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
มีอะไรมีอะไร มองไม่ทัน
หายไปเฉยเลย
หายไปแล้วไม่มีอะไรเหลือ โอ้ยมันใส่ยับเลยโอ้โหไม่ทันตั้งตัวเลยโอ้โหโดนเป็นชุดหลายชุดจัดหนักอะโอ้โห โอ้ยมันยายไม่ถูกเลยว่าโดนอะไรมั่ง โอ้ย อืมดูดิดูมันทำดิเนี่ย หนังสือสารภาพผิด ข้าชื่อปูเลอแม้เป็นวิญญาจารย์แต่กลับทำเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงทำผิดมากมายบรรยายเท่าไหร่ก็ไม่หมด ถูกเลี้ยงดูให้ชั่วช้าตั้งแต่เกิดไร้ซึ่งศีลธรรมและจิตสำนึก ข้าทั้งป่าเถื่อนชั่วช้าไม่เกรงสวรรค์และกฎหมาย ดูข้าเป็นตัวอย่างทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วให้รีบกลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีทำแต่สิ่งดีๆ
โอ้เลอทำไมเจ้าถึงเป็นแบบนั้น
โอ้ย อย่าให้เจอตัว
กระดูกข้อต่อทั้งสี่หลุดหมดกระดูกซี่โครงหักห้าชิ้นกระดูกสันหลังเคลื่อนสามที่ ฝีมือเฉียบขาดจริงๆ
ไม่ชมมันทำไม ข้าจะต้องแก้แค้นข้าต้องแก้แค้นข้าจะทำให้พวกมันต้องตายทั้งเป็นยิ่งกว่าข้า
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
อืม เจอโอ้ยอืมอืม
เออเออเออ
ในสามเดือนที่ผ่านมา
เฮ้ย
ด้วยการดูแลช่วยเหลือของอาจารย์ทุกท่าน พื้นฐานร่างกายของพวกเจ้าดีขึ้นแล้ว แต่ว่าถ้าอยากเป็นวิญญาจารย์ที่ดีที่สุดเส้นทางยังอีกยาวไกลนักดังนั้นเริ่มตั้งแต่วันนี้ข้าจะให้พวกเจ้าเข้าสู่การฝึกขั้นที่สอง
ฮะ
ฮะฮะ
โอ้ย
อืมอืม อืม เห็นฟู่หลันเต๋อว่าพวกเจ้าเคยไปสนามประลองของเมืองสัวทัวมาแล้ว
ฮะ
เออเออคืออืมที่นั่น จะเป็นสถานที่ในการเรียนการสอนสำหรับพวกเจ้าระยะหนึ่ง การเรียนครั้งนี้ไม่มีกำหนดเวลาเมื่อใดขึ้นระดับตราประลองยุทธเงินได้เมื่อนั้นการฝึกก็จะจบลง ขอแค่มีฝีมือพวกเจ้าก็จะหารายได้จากสนามประลองแห่งนั้นได้ไม่น้อยเลยทีเดียว
อ๋อ
อุ๊ย ได้ไปร่วมประลองดูท่าจะสบายกว่าการฝึกสุดโหดนี่
แต่ว่านอกจากพวกเจ้าจะได้ตราประลองยุทธเงินในการประลองเดี่ยวแล้ว พวกเจ้าจะต้องได้ตราประลองยุทธเงินแบบกลุ่มด้วยเช่นกัน และจะต้องลงประลองในนามเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์
ฮะ
แบบกลุ่มไม่เพียงแค่เพิ่มคะแนนสะสมให้แต่ละคนแต่เป็นการเพิ่มคะแนนสะสมของกลุ่มด้วย นี่เป็นสิ่งที่การประลองแบบคู่ไม่มี แน่นอน ถ้าใครอยากพัฒนาให้เร็วยิ่งขึ้นก็จับคู่เข้าร่วมการประลองแบบคู่ได้อย่างอิสระ
เออ
แต่ว่าก่อนอื่นมีเงื่อนไขที่เจ้าต้องจำไว้
ฮะ
ข้อแรกห้ามเปิดเผยชื่อและหน้าตาของพวกเจ้าให้คู่ต่อสู้รู้อย่างเด็ดขาดให้ใช้นามแฝงและสวมหน้ากากเมื่อลงสนามข้อสองทุกคนรวมถึงถังซานด้วยห้ามใช้อาวุธลับเด็ดขาด ข้อสามในแต่ละวันไม่ว่าจะแพ้หรือชนะทุกคนต้องลงแข่งสองรอบ
ฮะ
เออ อาจารย์ครับ ข้ากับหลงหลงเป็นสายช่วยเหลือ และจำเป็นต้องได้ตราประลองยุทธเงินเหรอ ถ้างั้นเจ้าจะเลือกฝึกแบบก่อนหน้านี้ก็ได้นะฝึกจนกว่าคนอื่นจะได้ตราประลองยุทธ เออคืออาจารย์ครับ เขาว่าที่ท่านให้พวกเราไปลงประลองยุทธแข่งขันก็เพื่อเพิ่มประสบการณ์การต่อสู้จริงสุดยอดไปเลยนะครับ เออ เออเมื่อกี้ถือว่าเขาไม่ได้พูดนะครับ เอาละถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ไปกันได้ การแข่งขันของสนามประลองแบ่งออกเป็นเดี่ยวและคู่ แต่แบบกลุ่มจะเปิดการแข่งหลังสุด
ฮะ
พวกเจ้าจับคู่กันตามสบาย
อืม
แต่ทุกวันต้องร่วมการประลองกลุ่มหนึ่งรอบ และต้องประลองแบบเดี่ยวหรือคู่อีกหนึ่งรอบ หรือจะลงทั้งสามสนามก็ไม่มีปัญหาแต่พวกเจ้าจะต้องรู้ระดับพลังวิญญาณของตัวเองให้ดี ลูกพี่ใต้เรามาจับคู่ลงแข่งด้วยกันเถอะ ทักษะสายช่วยเหลือของข้าน่าจะช่วยได้ ไม่งั้นไม่รู้ชาติไหนคะแนนสะสมของข้าจะถึงระดับตราประลองยุทธเงินน่ะ อืม อืมนะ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 
เออ งั้นก็ได้
พี่ซานช่วยข้าหน่อยได้ไหม
แต่ว่าข้ามีทีมซานอู่ที่คู่กับเสียวอู่แล้ว
อืมอืมอืม
หลงหลงคู่กับข้าก็ได้
หน่อย
เจ้าเหรอเลิกคิดไปเลยนะ
ไม่ได้ ข้าจะแนะนำให้เจ้าจับคู่กับหมาหงจิ้นลงประลองแบบคู่อยู่พอดี
อ๋อทำไมคะ
สำหรับการประลองแบบคู่นั้นถ้ามีวิญญาจารย์คนใดคนหนึ่งระดับสูงกว่าก็จะต้องลงประลองในระดับของผู้ที่สูงสุดในทีม สรุปแล้วก็คือถ้าเจ้าจับคู่เซลซานก็ต้องประลองกับคู่ต่อสู้ระดับสามสิบโอกาสชนะย่อมลดลง ส่วนมาหงจิ้นอยู่ระดับยี่สิบแปดคู่ต่อสู้ของพวกเจ้าจะอยู่ระดับยี่สิบกว่าเหมือนกันวิญญาณยุทธมาหงจิ้นได้เปรียบไม่น้อยถ้าเจ้าเป็นกำลังเสริมก็มีโอกาสชนะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ น้องเจดเรามาจับคู่กันดีกว่า ได้ค่ะ
หลงหลงดูถูกกันนี่นาข้าขอค้าน
พี่ซี ฝีมือเจ้าสุดจะแกร่งถึงประลองเดี่ยวยังไงก็ชนะใช่ไหม
จะจัดทีมประลองยังไงนั้นพวกเจ้าตัดสินใจกันเอง แต่ว่าข้ายังมีของจะให้พวกเจ้า อืม โอ้โห นี่เป็นของพวกเจ้าเอาไว้ใส่ตอนลงประลอง อยู่บนเวทีพยายามสงบปากสงบคำอย่าให้คู่ต่อสู้รู้อายุของพวกเจ้าเด็ดขาดการประลองกลุ่มให้ใช้ชื่อว่าเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อการประลองเดี่ยวให้พวกเจ้าคิดชื่อนามแฝงของตัวเองใช้นามแฝงในการสมัครห้ามใช้ชื่อจริงของเจ้าในการลงประลอง แล้วจะใช้ชื่ออะไรดีครับ มู่ไปใช้พยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจเหมือนเดิม
พยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจใต้มู่ไป
เจ้าก็ใช้ชื่อพ่อค้าไส้กรอก อือหือพ่อค้าไส้กรอกเอาซีคา สำหรับเสี่ยวซาน ใช้ชื่อว่าย่าเงินพันก่อน พวกเจ้าคิดว่ายังไง
ชื่อนี้ไม่ดีชื่อไม่เท่เลยสักนิดยากเงินฟังแล้วไม่เพราะ
แล้วเจ้าคิดว่าน่าจะใช้ชื่ออะไรดีล่ะ อืม
เฮ้ย
เซลซานปกติไม่ค่อยเอาเรื่องใครแต่ถ้าเกิดโมโหขึ้นมาดุเดือดยิ่งกว่าเราซะอีก ข้าว่าใช้ชื่อว่าอสูรพันมือดีกว่าไหม
เจ้าคิดว่ายังไงล่ะ
อาจารย์เลือกเลยครับ
งั้นชื่อว่าอสูรพันมือก็แล้วกัน หงจิ้น ชื่อของเจ้าข้าคิดไว้ให้แล้ว ชื่อพญาหงเพลิงอสูรเป็นไง
ยอดเลยขอบคุณครับอาจารย์
อสูรพันมือถังซาน
เจ้าหงเพลิงอสูรมาหงจิ้น
อาจารย์แล้วข้าชื่ออะไร ต้องตั้งให้ข้าเพราะๆนะ
เจ้าใช้ทักษะกายาอ่อนตัวเจ้าเหมือนไร้กระดูก บวกกับวิญญาณยุทธกระต่ายและทักษะเสน่ห์อาคม งั้นใช้ชื่อว่ากระต่ายแสนเสน่ห์
กระต่ายแสนเสน่ห์เสียวอู่ ฟังดูไม่เลวเนอะ
วิญญาณยุทธหลงหลงคือหอแก้วเจ็ดสมบัติหอแก้วเจ็ดสมบัติสื่อถึงตัวเจ้าได้ดีที่สุด ส่วนจูจูชิงใช้วิญญาณยุทธของเจ้าเป็นชื่อเหมาะสมที่สุดวิลาโลกัน
หอแก้วเจ็ดสมบัติหลงหลงวิลาโลกันจูจูชิง
รอเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ถ้าหากว่ายังดูไม่จุใจรีบสแกน คิว อาร์ Code มีวอลเปเปอร์สวยๆและฉากที่ออกอากาศให้ชมก่อนใครมีเพียงที่ WeChat ของจอมยุทธภูตถังซานมาเลยมาเข้าร่วมด้วยกัน
ตัวอย่างตอนต่อไป ขอต้อนรับสู่สนามประลองแห่งซัวทัว ต่อไปเป็นการประลองแบบกลุ่มในสนามที่สี่ของวันนี้เป็นสนามตัดสิน
จัดการมันเลย
แม่สาวน้อยรูปร่างใช้ได้เลย
ไปซะ
นางบอกให้ไปซะ ข้าอยากรู้เหมือนกันว่าใครจะอยู่หรือใครจะตาย
นับถอยหลังห้าวินาทีสี่ สาม สอง หนึ่ง